ร่วมถกร่วมซักโดย Isuzu Mu X
เอาละครับท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงที่ 3 ช่วงสุดท้ายเช่นเคยนะครับนำคำถามจากท่านผู้ชมทางบ้านที่ถามมาทั้งจดหมายไปรษณีย์บัตรและก็ Facebook นะครับแฟนเพจของเราชื่อตรงรายการเลยฮะชื่อยิ่งถกกนกซักนะครับก็
ค่ะ
search หาได้แล้วก็เข้าไปคลิกไลค์แล้วก็ฝากคำถามอย่างเช่นท่านนี้นะฮะก็ถามมาสวัสดีค่ะท่านพิธีกรทั้งสองท่านคือมีปัญหาอยากถามอาจารย์ยิ่งศักดิ์คือมีลูกชอบโกหก
ค่ะ
เราจะแก้ไขปัญหายังไงดีคะเด็กเขาถึงจะเลิกโกหกคือมีครั้งหนึ่งโกหกเรื่องใหญ่มากแล้วจับได้ก็ให้เขาสัญญาว่าจะไม่โกหกอีกแต่เขาก็ยังโกหกเหมือนเดิมเวลาเราถามอะไรไปเรื่องนิดๆหน่อยๆเขาก็โกหกเขาไม่พูดความจริงแล้วเราก็จับได้ทุกครั้งกลุ้มใจมากค่ะไม่รู้จะแก้นิสัยไม่ดีนี้ยังไงกลัวเขาจะติดไปถึงตอนโตเป็นผู้ใหญ่
อ๋อเหรอ
ซึ่งแน่นอนคงเป็นผู้ใหญ่ที่ดีไม่ได้แน่ๆเพราะเขาไม่มีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและคนอื่นเลยอ้อลืมบอกไปว่าน้องเป็นเด็กผู้ชายนะคะ
อ๋อเหรอคะ
อยู่ป .6 ป.6
อ๋อเหรอคะ
ก็ประมาณ10 ขวบมั้ง
เป็นกังวล
ใช่ลูกชอบโกหก
เรียนว่าคุณไม่น่าจะต้องกังวลเลยนะคะเรื่องของโกหกมันเป็นเรื่องคู่โลกอะค่ะ
เออนี่ตั้งแต่ยังเด็ก
ทำไมล่ะ โอ้ย
ปกติทำไมอาจารย์
โอ้ย แก่ๆแถวนี้ก็ยังโกหกเลยค่ะ
<laughs> ไม่
นัดกันนะคะแล้วก็ยังไม่รับโทรศัพท์แล้วก็ไม่ไปโกหกแถวนี้ก็มีค่ะ
ใครวะ นี่พูดถึงโปรดิวเซอร์คนไหนปะเนี่ย
เปล่า จะพูดถึงพิธีกรร่วมรายการเลยล่ะค่ะ
<laughs> เหรอ อาจารย์ตอบเขาเด็กตอบเขาก่อน
ก็เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาตัวอย่างอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็ยังมีนะ
เดี๋ยวเขาหลับ อาจารย์เดี๋ยวเขาหลับ
เดี๋ยวกำลัง อยากจะบอกว่าการโกหกเป็นเรื่องปกติมันเป็นธรรมชาติแต่เราต้องพยายามสอนให้เขาอย่าโกหก เพราะทุกคนย่อมหาประโยชน์ใส่ตัวกลัวผิดมันก็เป็นเรื่องโกหกธรรมดาไหมคะเด็กทุกคนยังไม่รู้ว่าการโกหกหนึ่งเมื่อสมัยโบราณก็ถึงบอกอย่าพูดปด
อืม
อันนี้ก็คือผิดศีลข้อหนึ่งแล้วพอคุณพูดปดเนี่ยจิตใจคุณไม่ดีแสดงคุณต้องไปทำอะไรไม่ดีมา
อืม อืมใช่ อืม
พูดปดเสร็จแล้วก็ลักทรัพย์ลักทรัพย์เสร็จแล้วก็กินเหล้า
อืม อืม
อะไรพวกนี้มันจะไปศีลห้าหมดเริ่มต้นจากปากค่ะเขาบอกปากของคนเราถ้าพูดอะไรไม่ตรงกับใจและไม่เป็นความจริงย่อมไม่เป็นมงคลค่ะ
แต่ว่าผมเคยเลี้ยงหลานนะผมดูเด็กๆลูกของเพื่อนนะเด็กๆเขาจะไม่โกหกนะอาจารย์จะสอนเด็กให้โกหกเนี่ยเด็ก
ค่ะ
คือเขาจะแบบอึกอักแล้วเขาจะไม่ค่อยให้ความร่วมมือ
เรียนอยากจะเรียนคุณผู้ชมอย่างนี้นะคะว่าบางทีนะคะทุกวินาทีที่เราอยู่กับลูกเต้าของเราเนี่ย เรามีแต่คำว่าความรักอะค่ะเราจะทำทุกอย่างเลยที่จะให้ลูกเราเนี่ยเชื่อฟังเรา
อืม
บางทีสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราอบรมมันไม่ใช่สิ่งที่เป็นความจริงทุกประการมันก็เลยกลายเป็นว่าเรากำลังโกหกให้ลูกเห็นโดยดูเราเป็นตัวอย่างแบบไม่รู้ตัวอันนี้เรียนว่าเราผิดนะคะ
แต่ส่วนใหญ่เด็กที่จะโกหกเนี่ย มักจะเป็นเรื่องที่ เขาปกปิดความผิด
ใช่
ถูกไหมฮะ
เด็กผู้ชาย
ทีนี้ก็ต้องอยู่ที่ว่า
มันก็ซนอย่างเงี้ยล่ะค่ะมันก็ต้องโกไปไหนมาเปล่าเปล่าอะไรเพิ่งเดินเข้ามาเปล่า เดียนอยากให้นะคะคุณผู้ปกครองอยู่ใกล้ชิดกับลูกคุณมากขึ้นทันทีที่เขาโกหกปุ๊บเนี่ยเราจะได้สอนสิ่งที่ถูกต้องกับเขาทันทีอย่างเช่นเนี่ยออกไปเล่นดีดลูกหินเสร็จกลับมาลูกหินยังเต็มกระเป๋า
อืม อืม
เสร็จแล้วปุ๊บไปทำอะไรมาลูกแม่เรียกกินข้าวตั้งนานแล้วเนี่ยเพิ่งจะเข้ามานี่ปาเข้าไปกี่โมงเปล่าครับผมไปทำการบ้านบ้านเพื่อน
เออ
ไหนมานี่สิลูก
เออ
ลูกนั่งลูก
เออ
หนูไปทำการบ้านทำไมหนูไม่มีกระเป๋า
อืม
แล้วเนี่ยกระเป๋ากางเกงหนูลูกหินเต็มเลย
เออ
แบมือสิลูกเห็นไหมเนี่ยมีแต่ขี้ดิน
อืม
มือไม้สกปรก
อืม
ทำไมหนูต้องโกหกแม่
อืม
หนูไปเล่นลูกหินหนูก็บอกสิลูก
อืม
เดี๋ยวแม่จะบอกให้ว่าต้องเล่นเวลาไหนคนเราเกิดมาต้องแบ่งเวลาให้เป็นคุณต้องอธิบายให้ลูกฟังอย่างซอฟและให้เขาเข้าใจถึงเหตุและผลคุณต้องจำเสมอนะว่าทุกครั้งที่คุณเจอลูกคุณรักลูกค่ะยิ่งเลี้ยงด้วยความรักคุณจะฟังทุกอย่างที่ลูกพูดแต่คุณไม่เคยดูการกระทำเพราะฉะนั้นอยากจะให้ลูกเนี่ยทำจริงแล้วก็พูดจริงตรงกันคุณต้องนั่งอยู่กับลูกตั้งแต่ตอนที่ลูกพูดและลูกทำว่ามันตรงกันค่ะ
แล้วเด็กคนนี้เนี่ยอาจจะเคยบอกแม่หรือเปล่าว่าไปเล่นลูกหินมาแล้วแม่ตี
อาจจะเป็นไปได้
ทีนี้ก็เลยไม่กล้าบอก
ไม่กล้าบอกไม่ได้เดี๋ยวกูโดน
อย่างเงี้ยเกิดขึ้นกับลูกคุณหรือเปล่าคุณแม่ตีน้องหรือเปล่า
เรียนว่าการเลี้ยงลูกเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากพฤติกรรมของลูกนะคะที่ติดตัวไปจนกระทั่งกลายเป็นเดียนกราบขอประทานโทษพูดคำไม่เพราะจนกลายเป็นสันดานเนี่ยบางทีมันก็เกิดขึ้นจากการที่เราปล่อยปละละเลยนะคะจนกระทั่งมันอยู่ในนิสัยพอเขาโกหกเราก็เฉยพอเขาโกหกเราก็จับไม่ได้เราก็โง่กว่าลูกอะไรเงี้ยจนในที่สุดลูกกลายเป็นคนขี้โกหกพูดอะไรไม่เคยตรงเลยอันนี้ลำบากมากเลยวันข้างหน้าเขาจะไม่เจริญนะคะ
อืม อ่า อืม ใช่ อันนี้ยังแก้ทันนะอาจารย์นะ
แก้ทันค่ะอยู่กับลูกมากขึ้นนะคะและอย่าใช้วิธีการลงโทษค่ะใช้คำอธิบายค่ะและอธิบายธรรมดาภาษาของคุณอาจจะสื่อกับลูกไม่รู้เรื่องอธิบายพร้อมยกตัวอย่างค่ะ
อ่า อืม ใช่นะฮะแล้วลูกจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราต้องโกหกใช่ไหมเราพูดความจริงแม่ก็ไม่เห็นว่าอะไรเลย
ใช่ แล้วก็ระมัดระวังคำพูดของคุณกับสามีและคนในบ้านที่เป็นผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่ต้องไม่เป็นต้นแบบของการโกหกค่ะ
บางทีเราไม่รู้ตัว
ถูกต้องค่ะ
นะครับเอาละครับลาไปก่อนนะครับในค่ำคืนนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กนกก็โกหกบ่อยอะอย่าเลย
ครั้งเดียวเอง
มึง